อัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลา ตอฮะศ็อลลัลลอฮุอะลาตอฮะศ็อลลัลลอฮุ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาในรายการครอบครัวอบอุ่นวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องบั้นปลายชีวิตกับความดีที่เพิ่มขึ้น พูดถึงบั้นปลายชีวิตเราก็จะนึกถึงว่า เอ่อ เป็นวัยสูงอายุ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองว่าบั้นปลายชีวิต ก็คือท้ายชีวิตเราที่อายันที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมานั่นก็คือจะเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คงมาทบทวนเตรียมตัวกันนะว่า จากที่เราบรรลุศาสนภาวะมาจนถึงณวันนี้ที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงเมตตาให้เรายังมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจ มีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ มีร่างกายแข็งแรง หรือบางคนอาจจะมีการเจ็บป่วย มีโรคประจำตัว หรือ มีความพิการในบางส่วน แต่ก็ยังสามารถประกอบศาสนกิจและก็กิจวัตรประจำวันได้ เราก็คงต้องทบทวนในส่วนตรงนี้ว่าบั้นปลายชีวิตของเรานั้น มีความดีที่เกิดขึ้น แล้วก็ความไม่ดีที่เราได้กระทำไว้ที่เราถูกบันทึกตั้งแต่เราบรรลุศาสนภาวะมาจนถึงวันนี้ ถ้าเราทวนแล้วหนึ่งเราทบทวนไม่ครบแน่นอน แต่บันทึกของเรานั้นครบถ้วนอย่างสมบูรณ์ที่เราจะต้องไปรับผลการตอบแทน แล้วเราจะทำกันอย่างไรให้ความดีเราเพิ่มขึ้นในบั้นปลายชีวิต เวลาที่เราคุยกับตัวเราเอง คุยกับลูกหลานสมาชิกในครอบครัว เราก็จะบอกว่าเรามีโอกาส ที่จะถึงอายันได้ทุกวันทุกเพศทุกวัยเราไม่รู้ เพราะนั้นถ้าเรานึกถึงอาคิเราะห์ก่อน นึกถึงชีวิตหลังความตาย ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตบนดุนยาด้วยความระมัดระวัง ไม่รีบเร่ง เร่าร้อนกับสิ่ง เย้ายวนต่างๆบนดุนยา ก็จะทำให้เรามีโอกาสในการประกอบอิบาดะห์ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ อินชาอัลลอฮ์ ค่ะ เชิญพบกับคุณรดีค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลีฮิ วะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็หัวข้อของเราในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีเพิ่มขึ้นในช่วงบั้นปลายของชีวิต <coughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เอ่อตามเอ่อตามที่อาจารย์มาเรียมได้พูดกับพี่น้องไปนะครับว่าในเรื่องของบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันก็คงไม่ได้หมายถึงในเรื่องของเอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มีอายุ เจ็ดสิบปีแปดสิบปีเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าใน เรื่องของคำว่าบั้นปลายของชีวิตเนี่ยมันก็ อาจจะกล่าวได้ว่า มันถูกนับตั้งแต่ช่วงที่เราเนี่ยบรรลุศาสนภาวะเลยก็ว่าได้ ตอนนี้พี่น้องหลายคนอาจจะยังมีคำถามว่าเอ๊ะบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่บรรลุศาสนภาวะเลยหรือ ก็ด้วยเหตุที่ว่านะครับถ้าหากว่าเราบรรลุศาสนภาวะแล้วเนี่ย การกระทำทุกอย่างของเราเนี่ย จะถูกบันทึกแล้วก็มีการตอบแทน ในเรื่องของความดีในเรื่องของความชั่ว เราเริ่มถูกนับ แล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้เพื่อที่จะได้รับการตอบแทน มันจึงได้ถูก เอ่ออาจจะถูกเข้าใจได้ว่ามันคือบั้นปลายของชีวิตเรา เพราะว่า ตามข่าวที่เราได้เห็นกันนะครับ คนคนหนึ่งจะเสียชีวิตเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนแก่คนเฒ่าเพียงอย่างเดียว แต่ว่าในมุมของวัยรุ่นเองนะก็ยังมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น โดยกับโรคภัยไข้เจ็บหรืออาจจะด้วยกับ อุบัติเหตุ หรือว่าในเรื่องของอาชญากรรมที่มันมี มากมายนะครับอยู่เต็มสังคม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเรื่องของบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันก็ พูดได้เลยว่าอาจจะเริ่มตั้งแต่ เราเนี่ยบรรลุศาสนภาวะเลยก็ว่าได้ นี่พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะว่าเราก็ต้องมา ทบทวนกันว่า เมื่อถึงบั้นปลายของชีวิตแล้วเนี่ย ก็จำเป็นที่เราจะต้อง เพิ่มพูนในเรื่องของคุณงามความดี และเท่านั้นยังไม่พอเราก็จำเป็นที่เราต้อง ออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงห้ามเอาไว้ พอพูดถึงในเรื่องของเอ่อการที่เราจะต้องออกห่างจากสิ่งที่อัลเลาะห์ได้ทรงห้ามเอาไว้เนี่ยนะครับตัวนี้ก็มี เกร็ดความรู้อย่างหนึ่งนะที่อยากจะนำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับว่า เราอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยแล้วนะครับว่า ออกห่างจากความชั่วออกห่างจากความชั่ว สาเหตุมันเพราะอะไร ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็มี เอ่อเรื่องเล่านะฮะมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะเป็นเรื่องที่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามที่ท่านเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมา แล้วท่านก็ได้ถูกบัญชาใช้จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า อย่าได้เข้าใกล้ต้นไม้ต้นนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยก็ถูกอิบลิส ล่อลวงจนกระทั่งท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ย ไปกินผลจากต้นไม้ต้นนั้น ท่านก็จึงได้ถูก ขับออกจากสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากตรงนี้เองเนี่ยมันก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เราออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงห้ามเอาไว้เนี่ย ก็ด้วยกับเหตุผลที่ว่าถ้าหากเราเนี่ยวนเวียนใกล้ชิดอยู่กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนที่กระทำสิ่งนั้นโดยตรงก็ตามเนี่ย วันหนึ่งเราอาจจะล่วงล้ำเข้าไปทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ จากเรื่องราวของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็เป็นสิ่งที่เตือนใจเรานะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสั่งนะครับว่าอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนั้น นะครับเพราะถ้าเราเข้าใกล้ไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เพราะด้วยกับการที่อิบลิสด้วยกับการที่ชัยฏอนเนี่ย มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับมันคอยกระซิบกระซาบเราอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากกับท่านพี่น้องเพิ่มเติมนะในเรื่องของการที่เราเนี่ยได้ยินกันอยู่บ่อยแล้วนะว่าเราเนี่ยจะต้องออกห่างจากความชั่ว ตรงนี้ก็มีแบบอย่างนะจากท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเป็นสิ่งที่สอนเรานะครับว่าอย่าได้นำตัวของเราเนี่ยเข้าไปใกล้กับสิ่งที่มันผิดหลักการเพราะว่าเราเนี่ยจะล่วงล้ำพลาดไปทำเองได้ ทีนี้กลับมาดูกันในหัวข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะในเรื่องของบั้นปลายของชีวิตเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเพิ่มพูนในเรื่องของคุณงามความดีต่างๆ ในเรื่องของอายุไขของเราเนี่ยนะครับ มันก็มีหะดีษอยู่หลายบทด้วยกันที่พูดถึงในเรื่องของ อายุไข และในเรื่องของบั้นปลายของชีวิตของเรา นี่ก็มีหะดีษบทหนึ่งที่อยากจะนำเสนอกับท่านพี่น้องนะครับก็เป็นหะดีษ ที่ เล่านะครับจากท่านอบีซอฟวานอับดุลละห์บินบุสอัลอัสเอ่ออันอัสลามีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่า คอยรุนนัสมันตอละอุมรุฮูเอ่อคอยรุนนัสมันตอละอุมุรุฮูวะฮะซุนะอามัลุฮู หะดีษบทนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวนะครับว่าคอยรุนนัสคนที่ดีที่สุดนะ ท่านนบีก็ได้กล่าวว่าคนที่ดีที่สุดตรงนี้เนี่ยคือใครมันตอละอุมุรุฮูวะฮะซุนะอามัลูฮู ก็คือคนที่เขาเนี่ยมีอายุที่ยืนยาว เท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังได้มีการกระทำสิ่งที่มันดีงามด้วย อันนี้ก็เป็นหะดีษที่ท่านนบีเนี่ยได้กล่าวไว้นะว่าคนที่มีอายุยืนและเขาได้กระทำความดีเนี่ยเขาคือคน ที่ดีคนหนึ่งเลย อันนี้เราก็ต้องมาทบทวนกันนะครับ ว่า อายุขัยของเรานะอันนี้อาจจะเป็นหะดีษที่พูดถึงในเรื่องของ คนที่มีอายุยืนยาวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้ก็ต้องมาทบทวนกันนะครับว่าอายุขัยของเราเนี่ย มันเพิ่มขึ้นแล้วความดีของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ความดีของเราเพิ่มขึ้นหรือไม่ หรือความดีเราอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าความดีของเราเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้กำลังพูดถึงในเรื่องของการอิบาดะห์ของเราเนี่ยว่ามันสมบูรณ์มากน้อยเพียงใด และสาเหตุหลักสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้อิบาดะห์ของเราเนี่ย ได้สมบูรณ์นั่นก็คือการที่เราจะต้องมี หลักศรัทธา มีเอ่อมีเตาฮีดที่ถูกต้อง นี่ถือว่าเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่งเลยว่าเราเนี่ย ทำอามันอิบาดะห์เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่สำคัญเช่นเดียวกันก็คือการที่เราจะต้องมีการ มุตาบะห์ก็คือการตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหะดีษบทนี้ท่านนบีได้บอกนะว่าคนที่ดีเนี่ยก็คือคนที่มีอายุยืนยาวและเขาก็ได้ มีการปฏิบัติคุณงามความดีด้วย และอย่างที่บอกนะครับว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาทบทวนกันนะครับว่า อิบาดะห์ของเราเนี่ยมีคุณภาพมากน้อยเพียงใด ก็ตั้งแต่ในเรื่องของ เอ่อการที่เราเนี่ยมีการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและการที่เราเนี่ย ได้ปฏิบัติตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำไว้เป็นแบบอย่าง และนอกจากนี้ก็ยังมีอายะห์อัลกุรอานที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้กล่าวไว้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ อายุไข ตรงนี้เนี่ยก็มีอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับว่า อาวะลัมนุอัมมิร อาวะลัมนุอัมมิรกุมมายะตะซักกะรูฟีฮิ มันตะซักกะรอวะจาวะจาอะกุมุนวะจาอะกุมุนนะซีร อายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับว่า หรือว่าเราไม่ได้ยืดอายุเอ่อไม่ได้ยืดอายุของพวกท่านออกไปให้บรรลุสู่วัยที่ มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่ผู้ตักเตือนเนี่ยได้มายัง พวกเขาแล้วได้มายังพวกท่านแล้ว จากอายะห์อัลกุรอานอายะห์ดังกล่าวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยท่าน อิบนุอับบาสนะแล้วก็บรรดานักวิชาการที่ทำการอธิบายอัลกุรอานเนี่ย ได้กล่าวไว้นะครับว่า ความหมายของอายะห์นี้เนี่ยก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกแก่เรานะครับว่า หรือว่าอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้ยืดอายุขัยของพวกท่านออกไปจนถึงวัยหกสิบปีหรืออันนี้เป็นการอธิบายนะครับของบรรดานักอธิบายอัลกุรอานแล้วก็ท่านอิบนุอับบาสนะครับได้อธิบายไว้ว่า อายุหกสิบปี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีหะดีษอีกหลายบทที่ยืนยันนะครับถึงความหมายตรงนี้ว่าอายุหกสิบปี แต่เช่นเดียวกันนะครับว่าก็ยังคงมีบางทัศนะที่พูดถึงนะครับว่า อายุไขตรงนี้เนี่ยก็คือ วัย แปดสิบ ปี หรือบางทัศนะอาจจะบอกว่า สี่สิบ ปีนะครับซึ่งทัศนะที่บอกว่าอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยมันก็เป็นทัศนะของท่านฮัสซันแล้วก็ท่านกัลบีแล้วก็ท่านมัสรูกนะครับ และจากตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้นะจากการอธิบายตรงนี้เนี่ยนะครับว่า อายุไขที่ถูกนับว่าเป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ยืดอายุให้แก่เราเนี่ยมันก็ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปี หกสิบ ปี แปดสิบ ปี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทบทวนกันว่า ช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้รู้เขาได้อธิบายเอาไว้ บางคนก็อาจจะตายใจนะว่าอายุเพิ่งจะ สี่สิบ เอง มันก็เป็นสิ่งที่บรรดานักตัฟซีรเนี่ยเขาได้อธิบายไว้แล้วว่า มันอาจจะหมายถึงอายุ สี่สิบ ปี นะครับซึ่งอายุ สี่สิบ ปีตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นทัศนะของท่านฮัสซันท่านกัลบีแล้วก็ท่านมัสรูก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใจความสำคัญเนี่ยมันก็คือในเรื่องของการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ยืดอายุขัยของพวกเรานะของมนุษย์ให้มีอายุแตกต่างกันออกไปบางคน สี่สิบ ปีบางคน หกสิบ ปีบางคน แปดสิบ ปี ทีนี้เนี่ยจากอายะห์อัลกุรอานอายะห์ดังกล่าวเนี่ยก็มีการอธิบายต่อไว้อีกนะครับว่า และเช่นเดียวกันนะครับว่ามีทัศนะที่ถูกรายงานมาจากท่านอิบนุอับบาส แล้วก็บรรดานักวิชาการกลุ่มหนึ่งนะครับได้รายงานนะครับว่า ชาวมะดีนะห์เนี่ย เมื่อคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีอายุครบ สี่สิบ ปี นะเขาเนี่ยพยายามที่จะปล่อยตัวของเขาให้ว่างก็หมายถึงว่าในเรื่องของดุนยาเนี่ยเขาก็จะลดน้อยถอยลงไป สาเหตุก็เพื่อที่จะได้กระทำในเรื่องของคุณงามความดีมากยิ่งขึ้น หรือในบางทัศนะเนี่ยได้บอกนะครับว่าอายุขัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืดออกไปเนี่ย ก็คือบรรลุศาสนภาวะ อย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นรายการนะครับว่า ในเรื่องของบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันอาจจะถูกนับตั้งแต่เราเนี่ย บรรลุศาสนภาวะเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยในวรรคหนึ่งที่ได้มีการอธิบายเอาไว้นะครับว่าชาวมะดีนะห์เนี่ยเมื่อเขามีอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยเขาพยายามที่จะปล่อยตัวของเขาให้ให้ว่างแล้วก็ทำความดีให้เพิ่มมากขึ้น จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับความดีอย่างหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องก็คือให้เราได้มีการเรียนรู้นะในเรื่องราวของศาสนาแบบเป็นขั้นเป็นตอน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าถ้าหากเราทบทวนกันนะว่าในทุกๆวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าหลายท่านก็มีการฟังบรรยาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมาทบทวนกันก็คือว่าการฟังบรรยายของเราในวันนี้เนี่ย มันได้ต่อยอดความรู้ของเรามากน้อยเพียงใด และในเรื่องของการฟังบรรยายของเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้ในเรื่องของพื้นฐาน แล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องหรือไม่ เพราะมันก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าหากเราฟังบรรยายตามที่เราชอบแล้วเนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นคือการที่เราเนี่ยเข้าใจศาสนาอย่างไม่ถูกต้อง เรียงลำดับนะครับความผิดบาปได้อย่าง ไม่ตรงกับตัวบทหลักฐานหรือว่าความร้ายแรงของบาปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ย ที่ได้มีการอธิบายเอาไว้นะครับว่าชาวมะดีนะห์เนี่ยนะครับ เมื่ออายุครบสี่สิบปีเนี่ยเขาก็จะมีการปล่อยตัวของเขาทำเรื่องดุนยาน้อยลงแต่ว่าก็ทำในเรื่องของคุณงามความดีเพิ่มมากขึ้นอย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งที่อาจจะแนะนำก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการฟังบรรยายแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะว่าเรื่องไหนที่เราควรที่จะศึกษาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของหลักศรัทธาในเรื่องของหลักความเชื่อนะครับ และจากอายะห์อัลกุรอานอายะห์ดังกล่าวนะครับในวรรคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ กล่าวเอาไว้นะครับว่า วะจาอะกุมุนนะซีร โดยที่ผู้ตักเตือนได้มาเยือนพวกท่านแล้ว จากอายะห์อัลกุรอานวรรคดังกล่าวตรงนี้นะครับ ท่านอิบนุอับบาส แล้วก็นักวิชาการได้กล่าวไว้นะครับว่า ผู้ตักเตือนตรงนี้เนี่ย คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าท่านนบีเนี่ยเป็นผู้ตักเตือนนะได้มาถึงแล้วนะครับหรือในบางทัศนะเนี่ยได้กล่าวว่าผู้ที่ตักเตือนตรงนี้เนี่ยหมายถึง ผมงอกนะตรงนี้เนี่ยนักวิชานักวิชาการเขาได้อธิบายเอาไว้นะก็คือผมงอกมันก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าความแก่ชราเนี่ย มันกำลังคืบคลานเข้ามาหาเราแล้วตรงนี้นักวิชาการเขาก็เลยบอกว่าผมงอกเนี่ยมันก็ถือว่าเป็น สิ่งที่มาตักเตือนเรานะว่าอายุขัยของเราเนี่ย มันลดน้อยลงแล้ว ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ถึง ความแตกฉานของบรรดานักวิชาการที่เขาเนี่ยมองสิ่งต่างๆเหล่านี้เขาได้มองเลยนะครับว่าในเรื่องของผมงอกเนี่ย หลายคนอาจจะมีความรู้สึก ไม่พอใจนะครับอาจจะมีความรู้สึกโกรธ นะครับหรือว่าอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจนั่นแหละนะครับว่ามีผมสีขาวขึ้นมานะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนักวิชาการเขาบอกว่าผมสีขาวหรือว่าผมงอกตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาเตือนเราเป็นสัญญาณเตือนบอกให้เราได้เตรียมตัวของเราได้แล้ว จากตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับว่ามันก็ถือว่าเป็นความเมตตาอย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ มีให้แก่มนุษย์ ให้มีสัญญาณเตือนบอกนะว่าอายุขัยของเราเนี่ย มันมากขึ้นแล้วนะ อายันของเราเนี่ยมันก็ ใกล้มากขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเตรียมตัวกัน และแน่และจากตรงนี้นะครับทัศนะที่บอกว่าผมงอกเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งตักเตือนอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณเตือนบอกอย่างหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มาเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทัศนะของท่านอิกริมะห์ท่านอิบนุอุยัยนะห์แล้วก็ท่านอื่นๆอีกนะครับ จากตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นนะครับอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺได้กล่าวไว้เนี่ยนะว่า อัลลอฮ์ได้ยืดอายุไข นะเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้มีการรำลึกถึงพระองค์ และโดยแน่นอนตรงนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ก็ได้ให้มีสัญญาณเตือนบอก นะครับก็คือในเรื่องของผมหงอกเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ทบทวนตัวของเราเองแล้วก็ได้เพิ่มพูนในเรื่องของคุณงามความดีต่างๆนะครับ
ค่ะวันนี้เราคุยกันในเรื่องบั้นปลายชีวิตกับความดีที่เพิ่มขึ้นก็ขอให้การมีชีวิตอยู่เป็นการเพิ่มพูนความดีสำหรับเราเดี๋ยวเราพักสักครู่เราตามกันต่อในช่วงที่สองสักครู่ค่ะ
على طه صلى الله.